สวัสดีครับพี่น้อง บ่ายนี้เรามาเดินหน้ากับการอัปเดตล่าสุดสภาวะอากาศแปรปรวนหรือการยกตัวตกของฝนจากแนวปะทะอากาศนะฮะในช่วงบ่ายเย็นค่ำ สิบเก้า มีนาคมไปจนถึงรุ่งสางคือ เจ็ดโมงเช้านะครับของวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบ มีนาคมกันครับพี่น้อง จากโมเดลของกระแสลมระดับล่างโดยการแผ่ลงมาของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ด้านบนขวามือเห็นไหมครับพี่น้อง ส่งผลให้กระแสลมมรสุมที่พัดตามหลังการเคลื่อนที่ของมวลอากาศลงมามีกำลังแรงขึ้นฮะมีกำลังแรงขึ้นเช่นกันนะฮะ ซึ่งพัดผลักดันอากาศแห้งเย็นนะฮะด้วยกำลังค่อนข้างแรงแทงเข้าพื้นที่ประเทศไทยทางพื้นที่ภาคอีสาน ในขณะที่มีกระแสลมอีกทิศทางหนึ่งที่เป็นลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดไหลความชื้นความร้อนจากด้านล่างนะฮะเข้าสู่ตอนบนของประเทศไทยเช่นกัน ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองจากแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นขึ้นในพื้นที่ภาคอีสานและในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางหรือและภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบนก็จะมีการยกตัวของกระแสอากาศเกิดฝนฟ้าคะนองจากลมระดับล่างหรือลมมรสุมปะทะกันสองทิศทางตามลูกศรสีดำที่ผมทำไว้เห็นไหมครับ โดยดูทรงแล้วพี่น้องเป็นไงครับพื้นที่ไหนหรือจังหวัดใดอยู่ในแนวลมพัดเบียดบรรจบขบเหลี่ยมกันพอดีพอดีไอ้ตรงนั้นก็จะมีการยกตัวของกระแสอากาศที่สูงกว่าเขา นั่นก็หมายความว่าจะมีปริมาณฝนตกในพื้นที่มากกว่าเขาแล้วก็อาจจะมีฝนฟ้าคะนอง รวมถึงลมกระโชกนะฮะฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วยนั่นเองและจากภาพที่ทุกท่านเห็นเป็นแบบจำลองลักษณะอากาศที่สำคัญแสดงแนวโน้มการยกตัวของไอน้ำความชื้นที่ถูกกระแสอากาศดันขึ้นไปนะฮะบนชั้นบรรยากาศหรือโมเดล Significant Weather ของสำนักพยากรณ์ที่พี่น้องคุ้นเคยกันดีก็คือ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ คาดหมายในช่วงบ่าย สี่โมงเย็นวันนี้นะครับบ่ายสามโมงกว่าๆเนี่ยครับวันนี้ไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องก็ส่องพื้นที่ของท่านโดยมองตามสีที่ผมให้ความหมายไว้ตามอัธยาศัยเลยนะครับในกรอบข้างๆเห็นไหมครับพี่น้องสีเหลืองก็คือหมอกเป็นกระแสอากาศที่ยกตัวได้ต่ำที่สุดนะครับสำหรับสีเขียวอ่อนยกตัวได้ถึงชั้นฐานเมฆหรือจุดน้ำค้างแข็งดิวพอยต์นะฮะเป็นฝนได้เล็กน้อยโปรยปลายโดยฝนตกระดับปานกลางขึ้นไปหรือยกตัวได้ถึงจุดเยือกแข็งนะฮะชั้นมรสุมปานกลางสเกลของโมเดลก็จะแสดงเป็นสีเขียว แก่ๆทึบๆนะฮะ และถ้ากระแสอากาศยกตัวขึ้นอย่างรวดเร็วกลายเป็นเมฆในแนวดิ่งนะฮะหรือแนวตั้งสูงๆก็จะกลายเป็นฝนฟ้านะฮะเป็นเมฆฝนฟ้าคะนองที่เขาเรียกว่า Thunderstorm หรือพายุฤดูร้อนสเกลที่แสดงในโมเดลก็จะออกเป็นสีม่วงชมพู นั่นก็คือเตือนภัยฟ้าคะนองลมกระโชกลูกเห็บตกนะฮะมีพี่น้องก็มองสีม่วงชมพูเป็นหลักเห็นไหมครับ โดยพื้นที่ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองหรือเสี่ยงพายุฤดูร้อนช่วงค่ำฮะช่วงบ่ายค่ำไปจนถึงรุ่งเช้าของวันพรุ่งนี้ฮะเกิดได้บริเวณจังหวัดลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตร พิษณุโลกเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะก็บ่ายค่ำนี้ไปยังคงมีการยกตัวตกของฝนนะฮะโดยทั่วไปนะฮะโดยมีพื้นที่เสี่ยงเกิดพายุฤดูร้อนหรือฝนฟ้าคะนอง ได้บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูสกลนครอุดรธานีขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์ชัยภูมิ นครราชสีมาและก็พื้นที่บุรีรัมย์บางส่วนนะฮะ ภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองหรือเกิดพายุฤดูร้อนได้ในช่วงบ่ายค่ำวันนี้ไปแบบเต็มๆนะครับสำหรับพื้นที่ภาคกลางนะฮะ ไปจนถึงเช้านะฮะวันพรุ่งนี้เลยบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐม รวมถึงพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยรอบๆนั่นก็คือนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการ ภาคตะวันออกก็จะยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะฮะบ่ายค่ำไปนะฮะบริเวณนะฮะจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองสำหรับพื้นที่ภาคใต้นะก็วันนี้ช่วงบ่ายช่วงค่ำดึกเนี่ยก็จะมีฝนเล็กน้อยได้บางพื้นที่บางแห่งนะฮะร้อยละสิบก็บริเวณเกิดขึ้นได้ที่จังหวัดเพชรบุรีซึ่งพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับพี่น้องน่าจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองจากแนวพระอากาศ ในช่วงตั้งแต่สายๆพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ วันที่ยี่สิบสำหรับพี่น้องที่รอฝนก็มาคอยติดตามกันสวัสดีครับ